สวัสดีครับ ผมเด็กชายพศวัสดิ์เชมนาถหรือตีโน่2020นี่เอง
ส่วนผมเด็กชายพระคพงษ์ชัยอำนาจหรือโนอานั่นเองครับ
วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้แค่จะมาแข่งบินกันนะฮะแค่และก็มาแค่แนะนำตัวนะครับ
โอ้
แล้วก็วันนี้จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับนะ
ดีนี่
เราไปเล่นกันเลย
จะเพิ่งรอด้วยน้องขอเอาไอ้นี่ก่อน
ได้
นุ
เลยเตรียมของ
ไปแล้วนะ
ผมรอเอ้ยอย่าเพิ่งรอก่อนสิ
<laughs> อะไรอ่ะ
อย่าแกล้งกันสิรอหน่อย
นี
อยู่ไหนล่ะนี่
่
อยู่ไหนล่ะนี่อีไลท่าเอานี่ เรียบร้อยต่อมาขั้นต่อมาก็
บายนะไปแล้วบาย
เอ้ยอย่าเพิ่งมานี่ก่อนขอสักครู่นะครับขอเคลียร์กับไอ้เจ้าน้องนี่ก่อน เคลียร์กับน้องเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราจะมาทำลานเวกัน
ผมไปแล้ว
เอ้ยอย่า
เฮ้ย
อะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เราไม่รู้
ใครทำอ่ะ
เราไม่รู้
ลองดูสูงๆดิอะไรอ่ะอะไรอ่ะ ไหนไหนไหนดูหน่อยตามไปด้วยตามไปด้วยไหน เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าว
เราไม่รู้
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลย
อะไรอ่ะ สงสัยมันจะบักปี ยิบ ไอ้อ้าวเฮ้ยอ้าว มานี่หน่อยพี่ชายมาดูนี่หน่อย
พี่ไม่เห็นมีอะไรเลย
ที่พี่มาหามาสิมันเป็นบล็อกหิมะเฉยเลย
ไม่ ฉันเห็นมาเป็นบล็อกธรรมดานายอย่าหลอกฉันฉันไม่เชื่อนายหรอก
ดู
ฉันไม่เชื่อนาย
ก็ดูของนายดิเนี่ย
What <laughs> หลายคนอาจจะงง ไม่ต้องรู้ต่อไปหรอกครับ เพราะน้องผมไม่มีช่อง อี
จ้า
มาเร็ว ให้เวลา10 วินาทีในการเตรียมพร้อมต่อมาแล้วลานเวย์ก็เสร็จแล้วนะฮะน้องผมไปเที่ยวไหนแล้วเนี่ยอ้าว
ไปเที่ยวชลบุรีมา
เฮ้ย พร้อมนะ3 2 1เอ้ยบินไม่ได้
บาย
วิชาลินจาฮาโทริวิชาวาบ งั้นเราสู้สนามรบกันบนนี่ดีไหมบนอากาศ ผมยังหาคุณไม่เจอเลยครับ Survival โนอา Survival
ขอแป๊บนึงขอเสกคุกก่อน
เรียบร้อย Survival แล้ว อยู่ไหนนี่ อยู่ไหนนี่
อยู่ตรงนี้นี่
นี่ นายกำลังจะหัวทิ่มแล้วนะ เฮ้ยรอด้วย เออ ก็คงจะมีแค่นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อน บ๊ายบายสำหรับช่องตีโน่ป .1 ป
ไอ้กิ๊กเกือบหัวทิ่ม
.4/2 นะครับสำหรับตีโน่2020 จากวันนี้ บ๊ายบาย